เผยข่าวลือ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ อาจมาพร้อมความจุเริ่มต้น RAM สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก ส่วน S ยี่สิบสี่ Ultra มี RAM สิบหก กิก เรียกว่ามีข้อมูลเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Series ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลเรื่อง Refresh Rate หน้าจอของ Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra จะให้มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของข้อ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของความจุ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลเรื่องของความจุ Galaxy S ยี่สิบสี่ Series ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ จากข้อมูลล่าสุดคาดว่า Galaxy S ยี่สิบสี่ จากข้อมูลล่าสุดคาดว่า Galaxy S ยี่สิบสี่ และ S ยี่สิบสี่ Plus อาจจะให้แรมเพิ่มขึ้นจาก แปด กิก เป็น สิบสอง กิก และในรุ่นเริ่มต้น Galaxy S ยี่สิบสี่ และในรุ่นเริ่มต้น Galaxy S ยี่สิบสี่ จะมีความจุเพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิก ต่างจาก Galaxy S ยี่สิบสาม ในปีนี้ที่ยังเริ่มต้นที่ ในปีนี้ที่ยังเริ่มต้นที่ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก นะครับ ส่วน Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra รุ่นท็อปสุด อาจเพิ่มแรมขึ้นไปเป็น สิบหก กิก จากเดิม สิบสอง กิก ซึ่งจากข้อมูลคาดว่า Galaxy S ยี่สิบสี่ Series จะมีความจุตามนี้ครับ Galaxy S ยี่สิบสี่ RAM สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก Galaxy S ยี่สิบสี่ Plus RAM สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra RAM สิบหก กิก ROM มีให้เลือก สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก และ หนึ่ง เทราไบต์ โดยข้อมูลที่เผยวันนี้ยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับ แต่มีความเป็นไปได้สูงเพราะ Samsung ให้แรม แปด กิก บนรุ่นเริ่มต้นมานานแล้วครับ จะถึงเวลาเพิ่มได้แล้วครับ ส่วนรุ่น Ultra ก็เคยมีรุ่นแรม สิบหก กิก มาตั้งแต่สมัย S ยี่สิบ Ultra กับ S ยี่สิบ Ultra ไปแล้วครับ แต่ก็ถูกตัดออกไป รุ่น Ultra ก็เคยมีรุ่นแรม สิบหก กิก มาตั้งแต่สมัย S ยี่สิบ Ultra กับ S ยี่สิบเอ็ด Ultra ไปแล้ว แต่ก็ถูกตัดออกใน S ยี่สิบสอง Ultra กับ S ยี่สิบสาม Ultra ครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ